ท่านประโยคาวจรทั้งหลายและบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องมหานรกขุมใหญ่จัดว่าเป็นขุมพิเศษที่องค์สมเด็จพระบรมโรสเชิทรงตรัสว่าเป็นนรกที่มีความร้ายแรงมากซึ่งมีนามว่าเวจีมหานรก ความจริงนะรกคุมนี้รู้สึกว่าอย่าคุนโหวพวกเราอยู่มาก่ันนี้ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทร <c oughs> งเคยตรัสถึงพระเทวทัตซึ่งต้องมาถวบยทุกเวทนาอย่างหาสาหัสอยู่ในเวจีมหานรกจัดว่าเป็นนรกขุมใหญ่ที่มีความร้ายแรงมากที่สุด ร้อนมากที่สุดกระแสเปลวไฟในรกนี้ไม่มีเป็นไฟที่มีสีละเอียดมาก <c oughs> สําหรับความร้อนแรงของไฟถ้าเราไม่ทราบว่าไฟประเภทไหนมันจะร้อนมากร้อนน้อยก็ลองพิสูจน์ดูสมัยก่อนนี้เขาใช้เรือเครื่องเผาหัวเวลาที่เขาเผาตอนแรกก็แปลว่าไฟมีเปลว แต่พอร้อนจะจัดก็าหาเปลวไม่ได้เราสำหรับไฟแนวเวจีมหานรกนี้มันละเอียดมากไอเกินมองไปแล้วค,คล้ายๆว่าจะพบกับแสงสว่างเฉยๆไม่มีสภาพของไฟปรากฏแต่ถ้าว่าถ้าเราจะมองไปดูสัตว์นรกทั้งหมดเราก็ไม่เห็นเนื้อเจนได้กระดูกแดงฉานเหมือนกับว่า เหล็กที่สูกเผาไฟจนแดงนี่แสดงถึงการร้อนแรงของสัตว์นรกในในขุมนี้เป็นอันว่าเ,เวจีมหานรกจัดเป็นนรกขุมใหญ่พิเศษและก็มีความร้อนแรงพิเศษท่านกล่าวไว้ในบาลีว่าไปอจจรังสมัยที่แปรนองแปลบาลีอยู่ยังเป็นนักเรียนสมัยนั้น เคยแปลว่าท่านบอกว่านารกอเวจีมหานรกมีความร้อนแดงมากมีโทษทุกข์ทรมานหนักแต่ว่าหาการเคลื่อนไหวไม่ได้ก็เริ่มชักสงสัยว่าทำไมเนาะในเมื่อมีความทุกข์ทรมานมากมันก็ต้องดินในเมื่อปลายกดตามพระบาลีต่อมาท่านกล่าวว่าไม่มีทางจะดินเพราะมีหอกตรึงหมด สำหรับหอ,อกนี่มันตรึงอยู่ทั้งหกทิศเพราะว่าในขุมนรกหนึ่งหนึ่งจะเป็นเหมือนห้องเหล็กมีบานปิดทั้งหมดสีด้านแล้วก็มีพื้นข้างล่างเป็นเหล็กมีพื้นข้างบนเป็นเหล็กหอ,อกจะเสียบออกมาจากฝาทั้งสีด้านทั้งด้านล่างและด้านบน พุ่งออกมาทางซ้ายทะลุไปติดฝาข้า,างฝาโน้นแล้วก็ดำก็ติดอยู่ข้างฝาข้างซ้ายอย่างนี้เป็นต้นตรึงหมดจงกระทั่งไม่สามารถจะหวันไหวเคลื่อนไหวกายได้ยังได้ทราบชัดว่านารกคุ้มใหญ่คุมนี้เป็นขุมที่มีความทรมานที่สุดสำหรับท่านที่เจริญพระกรรมฐานและกำลังฝึกมโนโมยิธิ ตอนนี้ต้องระมัดระวังให้มากท่านเองสามารถจะไปท่องเที่ยวสวรรค์ได้ท่องเที่ยวนรกได้แล้ก็จงอย่าคิดว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้พิเศษเสียแล้วสามารถจะพ้นกรรมชั่วที่ตัวทำไว้แล้วก็หนีจากนรกไปสู่สวรรค์บ้างสู่พรหมโรกบ้าง ถ้าความลืมตัวอย่างนี้ปรากฏแก่กท่านเมื่อไรขพอท่านทั้งหลายได้โปรดทราบว่ากรรมใหญ่สมบัติที่มีความสำคัญในเมืองนรกคือ,อเวจีมหานรกจะมาถึงท่านทั้งนี้เพราะอะไรทั้งนี้ก็เพราะว่าดูตัวอย่างพระทิวทัต มาบวชเข้ามาในสมัยที่องค์สมเด็จประทรงสวัสิิโสภาคยังสมงพัชนอยู่สมเด็จพระบรมครูก็แนะนำสั่งสอนให้ระเทวทัตเจริญกรมกรมฐานคำว่ากรรมฐานนี่รวมทั้งสมถะและวิปัสสนาแต่ได้ว่าท่านระพเทวทัตได้ชาญโลกีและทรงอภิญญาสมาบัติ อภิญญาสมาบัตินี่ความจริงมโนมยิทธิที่ทนฝึกกันก็เรียกว่าอภิญญาแล้วก็สําหรับอภิญญามโนมยิธินเราเรียกว่าอภิญญาเล็กที่ว่าไปในสถานที่ต่างๆได้แต่เพียงอภิสมานากายที่เราเรียกกันว่ากายในกายแต่สําหรับอภิญญาที่พระเทวทัตท่งนั้นแปลอภิญญาใหญ่ คือสามารถจะนิรมิตอะไรก็ได้เหาะเหินเดินากายก็ได้จะไปในรกไปสวรรค์ก็ได้อาศัยที่พระเทวทัตมีจิตเป็นผ่านมีสันดานหยาบมีบาปอยู่เป็นอารมณ์เมื่อทำตนอย่างนี้ได้ก็มีความกำเริบคิดว่าตัวเป็นผู้วิเศษอยากจะปกครองสงแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จิงขออนุญาตองค์สมเด็จพระผู้มีพระภ่าคเจ้าปกครองสงแทนโดยอ้างว่าภาระากิจของพระพุทธเจ้ามีมากยากในลำบากในการปกครองจะขอปกครองสงแทนนี่น้ำใจของพระเทวทัตก็มีความกำาเลิบเรืมตัวความจริงพระนีเขาไม่ได้ถือศักดิ์ศรีอย่างอื่นเป็นสำคัญ ถืออาการบรรลุมรรคผลส่วนใหญ่เป็นสําคัญเวลานั้นพระโมคคัลลาภาษาริบทซึ่งเป็นอักขสาวกทั้งคู่ก็ยังอยู่และยังมีมหาสาวกที่เรียกกันว่าอติอาศีติมหาสาวกอีกแปดสิบก็ยังอยู่ที่มีความสําคัญรองลงมานอกจากนั้นยังมีพระสาวกที่ได้พิญญาสมาบัติวิชาสามอีกมากซึ่งเป็นอรหันต์นับไม่ได้ แอท่านนั้นหลายเหล่านั้นไม่เคยมีจิตกำเนิบเสบสารอยากจะปกครองพระสงฆ์แทนองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าเพราะอะไรเพราะว่าท่านเป็นพระอริยเจ้าท่านรู้ดีรู้ชั่วสำหรับพระเทวทัตได้แต่เพียงอภิญญาโลกีก็ทน,นงตนว่าเป็นผู้พิเศษจะขอปกครองพระแทนองค์สมเด็จพระบร,รมโลกเชชก็ลองคิดดู ว่าความเลวเของจิตขางระเทวทัตมีเพียงใดพระที่มีความสําคัญกว่ามีมากเจ้าพระที่มีวิสัยยังไม่พ้นนรกไปปกครองพระอรหันต์มันจะไหวที่ไหนเพราะว่าตามธรรมดาพระที่ยังไม่ได้อะไรยังว่าเทวทัตนี่ยังถือว่าไม่ได้อะไรเป็นชาญโลกีแล้วก็เป็นอภิญญาโลกียังไม่มีความดีอะไรมาก ยังไม่สามารถจะทำตัวให้คนนรกได้สำหรับพวกท่านก็เหมือนกันท่านยังมีกำลังใจคือด้านอนพิญญาสมาบัติไม่เท่าปฏิวทัตขอทุกท่านจงจวดูดูตัวอย่างแบบฉบับปฏิวทัตไว้ถ้ามีความกำเริบเมื่อไรจะลงนรกแบบนี้เหมือนกันไม่หมไม่ได้ไหมายความว่าท่านจะขอปกครองสงแทนผม หมายถึงว่ารู้ตัวท่านลงตัวว่าเป็นผู้วิเศษอันนี้มีความสำคัญมากจจงรมัดระวังนี่ขอคุยกันต่อไปพระเทวทัตจะเริ่แบบนั้นพระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตเธอก็โกรธหวังจะฆ่าพระพุทธเจ้าเป็นต้นตามพระสูงรยังทรงนางทรงนายขมังท่านนูไปยิงพระพุทธเจ้าบัาง ทรงช้านาลาคิลีให้แทงพระพุทธเจา้าบังกลิ้งหินจะให้ทับพระพุทธเจ้าให้ทรงตายบ้างต่อมาก็ทำสังเพตเห็นได้อย่ายงว่าคนที่ได้พิญญาสมาบัติยังไม่ใช่ผู้วิเศษยังตกอยู่ในอำนาจของความโลภคือตัณหายังมีความอยากอยู่ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู จงเรามัดระวังจิตเราฝึกรกรรมฐานได้นิดนิดหน่อยหน่อยที่ผมพูดว่าท่านทงหลายฝึกเนี่ยได้นิดนิดหน่อยๆน่อยันยังไม่ได้อะไรมากอย่านึกว่าตัววิเศษแต่คิดว่าตัววิเศษเมื่อไรก็ลงนรกแบบประเทวทัศน์เหมือนนั้นตอนนี้ไปเราก็มาคุยกันถึงเรื่องอเวจีมาหานรกตามพระบาลีทว่าแบบนี้ว่าเราสัตว์เทัตาเกิดขึ้นในนรกขุมนี้ ย่อมดนรับทุกข์โทษทรมานอย่างสาหัสเพราะว่าระว,วังแหมท่านท่านสัพปสาบาลีนี่ฟังยาก <c oughs> เป็นอันว่าจำไม่ก็แล้วกัน่านรกในเวจีนี่มันหนักเหลือเกินสำนวนพระบาลีนี่ฟังแล้วขัดขัดกล่าวต่อไปว่าเมื่อกล่าวถึงชะตาความชีวิตความเป็นอยู่เราสัตว์ในเวจีมหานรกนี้ ย่อมมีความเป็นอยู่อย่างทรมานได้รับทุกข์แสงอย่างแสนสาหัสสุดจะพันนานี่ภาษาบาลีนะเพราะว่าเวจีมหานรกเป็นนรกขมใหญ่ที่สุดกว้างใหญ่กว่าบรรดาน,นรกทั้งหลายทั้งหมดและดูน่ากลัวสยดสยองใละเห็นเป็นเป็นราวกับว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งโรธ ชอตนายการด้วยเปลวไฟภายในก็มีเปลวอันร้อนระอุไม่สัตว์นรกอยู่เหนียงนิดแท้งกลางวันและกลางคืนไม่มีเวลาเว้นเลยแั่สัตว์ที่ไปเกิดบัมบัิเกิดในมหานรกเวจีนี้ก็มีประมาณมากกว่าคุมอ,อื่นทั้งหมดแออาจแย,ยกแยกเปียดเสียกันเราก็ว่าสวยทุกกระโทษในมหานรกวุนรกนี้แตกต่างกันไปไหลายดิยาบท หลายท่าหลายทางเช่นเคยถ้าเคยยืนทำบาปอากุศลไว้ก็ต้องทรมานทนทุกในอิทิยาบทยืนเคยเดินทำบาปไว้ก็ต้องทวายทุกทนทุกเวทนาอยู่ในอิทิยาบทเดินเคยนั่งเคยนอนทำบาปไว้ก็ต้องสวยทุกข์ในท่านนั่งและท่านนอนรวมความเมื่อเคยทำบาปกรรมไว้ในท่าไหน ก็สวยทุกเวทนาในท่านั้นนี่ท่านฟังสำนวนบาลีแล้วพอเดี๋ยวคนนีจะอ,อธิบายให้ฟังนี่ผมแปลมาใหม่ๆาะก็ลำบากใจเหมืนกันว่าเรื่องอะไรจะต้องไปทําท่าเสวยทุกเวทนาแบบนั้นประเดี๋ยวคือรู้แปลบาลีแล้วถ้าคิดตามเฉยๆก็ตีความหมายผิดหมดถ้าพบของจริงเข้าจริงจะทราบ แล้วกล่าวท่านกล่าวต่อไปว่าต้องเสวยทุกขทรมาณอยู่ในเวทีมหานร,รกนี้ด้วยกลักษณะเช่นนี้จนกว่าอาถึงอายุไขคำว่าถึงอายุไขจากนรกนี้ก็หมายถึงเวลาหนึ่งกับท่านที่ลงนรกขุมนี้ต้องเสวยผลเวลาหนึ่งกับจริงจะพ้นี่ก็ท่านว่ายังไงต่อไปถ้าตอนหลังก็ไม่มีอะไรบ้าง และท่านผู้เอท่านว่าอย่างนี้นะและท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายนรกซึ่งเป็นนรกขุมใหญ่มีอยู่ทั้งหมดด้วยการปขุมดังกล่าวที่มาแล้วก็บรรดานรกข้องใหญ่ขุมใหญ่ปขุมนี้หายได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ระดับเดียวกันไหมความจริงอยู่ห่างไกลกันมากจะเรียกว่าขุมหนึ่งหนึ่งเป็นโลกหนึ่งหนึ่งก็เห็นว่าจะได้ความจริงใหญ่จริงๆ ไต่ความเห็นของผมว่านรกขุมหนึ่งหนึ่งมันโตกว่าโลกมนุษย์ที่อยู่นี่มากไม่ใช่ถ้าไม่ใช่โลกหนึ่งที่ผมพูดนี่ก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้มโนมยิทธิเวลาที่ลงไปดูนรกให้สังเกตนรกขุมหนึ่งหนึ่งแล้วก็มองดูมาถึงมนุษย์โลกเราจะเห็นว่ามนุษย์โลกนีนเล็กนิดเดียวไม่เท่ากับขุมหนึ่งของนรก นี่ต้กล่าวต่อไปว่าแต่และขุมนอกจากอเวจีมารกนอกจากนรกขุมใหญ่แล้วซึ่งคล้ายกับเป็นเมืองใหญ่เป็นประธานก็ยังมีขุมเล็กๆที่เป็นบริวารอีกสี่ขุมอีสี่ทิศทิศเหลือสี่ขุมรวมกันแล้วทั้งหมดเป็นสิบหกขุมด้วยกันนรกบริวารน,นี้มีชื่อต่างๆกันสำหรับนรกบริวารจะเ,เก็บไปพูดในวันต่อไป วันนี้เราก็มานั่งคุยกันถึงเวจีมหานรกในทัศนะของท่านผู้ทรงอภิญญาแต่คำว่าทัศนะของท่านผู้ทรงอภิญญานี้ขอท่านอนไหลายจงยกเว้นผมเสียไม่ใช่ทัศนะของผมถ้าว่าทาะเยถามว่าทัศนะของใครก็ตอบไว้ช่างเถอะจะไม่บอก เป็นอน,นว่าท่านพูดทรงอภิญญาด้วยกันเหมือนกันย่อมมีความเข้าใจและรู้เช่นเดียวกันท่านกล่าวถึงนรกคุ้มใหญ่ตอนที่เราสงสัยกันว่าคนยืนทําบาปก็เสวยทุกขเวทนาในท่ายืนคนนั่งคนนอนคนเดินก็เสวยทุกขเวทนาในท่านั้นเป็นอนว่า ถ้าเราแปลหนังสือแบบนี้แล้วก็ตีความหมายจะพลาดไปคนได้เพราะในจุดหนึ่งขาพบาลีบอกว่าอเวจีมหานรกไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วทําไมเราจะมาอยู่ในลักษณะยืนเดินนั่งนอนไอ้ยืนไอ้ยืนนั่งนอนนี่ไม่สาคัญสําคัญเดินเดินสวยกรรมอันนี้ไม่มีแน่จะลืมว่าท่านกล่าวอยู่ในท่าตัวอย่างเช่นพระเทวทัต ที่ทํากรรมกระองค์สมเด็จพระสงสวัสดิ์ในลักษณะของการยืนคือแสดงท่าความใหญ่โตเพื่อหนึ่งขอปกครองสงฆส์เองนี่เป็นลักษณะของการยืนเพราะคนหวังความมีอำนาจเป็นผู้ยิ่งใหญ่สูงกว่าบุคคลอื่นเหมือนกับคนยืนรายการที่สองพระเทวทัตมีคำสั่งให้นายขมังธน,นูไปยิงพระพุทธเจา้า อย่างนี้ก็เป็นทัศนะของการยืนรายการที่สามพระเทวทัตมีคําสั่งให้ปล่อยช่างนาลาคิรีให้แทงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของการยืนและรายการที่สี่พระเทวทัตกลิง้งผินให้ไปทับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของการยืนฉะนั้นการยืนของพระเทวทัต ยืนทางแข้งทางขากลางแขนกลางขาทั้งหมดถูกหอกตรึงเข้ามาทั้งหกทิศขยับเขยื่อนอะไรไม่ได้เลยไฟเผาก็มาทั้งหกด้านด้านหน้าด้านหลังข้าเราสอง,งพุ่งเข้ามาข้างล่างก,ง,งก็พุ่งขึ้นกระวนก็พุ่งขึ้นพื้นซึ่งเป็นเหล็กแรงฉานก็ร้อนจะดูกแดงเหมือนกับเหล็กที่เขาเผาสุกแล้วอันนี้เป็นลักษณะของมระเทวทัต ดังนั้นจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าศึกษาคือละเวน้นอาการที่คิดอย่างมเทวทัต์เสียนี่เป็นลักษณะหนึ่งคือคิดจำเริบคิดการเลื่อมตัวคิดว่าตัวเป็นผู้วิเศษจงอย่าให้มีในบรรดาจิตของท่านทั้งหลายถ้าว่าจิตของท่านทั้งหลายยังทรงใจอยู่ในลักษณะของปฏททิวัติท่านก็ต้องไปอยู่กับปฏททิวัติอย่างนี้ ดันั้นองค์สมเด็จพระจนินสีจะให้รรรดาท่านหลายฝึกจิตในด้านอนุสติคนดีในกรรมฐานสี่สิบหรือมหาสติประฐานสูตรือตั้งอยู่ในพรหมิหารสี่อยู่ในจรณะ15สิบห้าอิทิบาทสี่อย่างนี้เป็นตน้นจิตของเราก็จะพ้นจากความเป็นสัตว์นรกกมาคุยกันต่อไป ถึงว่าการของสัตว์นรกที่สวยทุกขเวทนาเราจะทำบาปอะไรกันบ้างคนที่ทำบาปใหญ่ในสมัยองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจา้าต้องตกนรกทั้งเป็นก็คือหนึ่งพระเทวทัตประวัติทราบอยู่แล้วสองจินตามาน,นวีกากลั่นกแกล้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพ้นได้ค่าจ้างรางวัลจากบรรดาพวกเดรถถีทั้งหลาย แกล้งโจท์โทษองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าทําให้เือท้องเวลาที่พระพุทธเจ้ายังเทศอยู่เดือถีเอาไม้ท่อนจันท์กลึงด้านหนึ่งแบ่นดั้งหนึ่งนูนคล้ายๆค,คนท้องทําเชือกสายรัดผูดกวในท้องเธอนุ่งผ้าคลุมอาการเป็นคนมีคันมาร้องเรียกองค์สมเด็จพระพักกุวันว่าพระสมณโคดม จะนั่งหน้าโนนเทศสอนชาวบ้านอยู่เพื่อประโยชน์อะไรเธอทําให้ฉันท้องฉันไส้เวลานี้ใกเ้จะคลยอ,ยอดแล้วขอเธอจงไปหาฟืนสําหรับจู่ไฟจัดสถานที่ไว้สําหรับเชิงคลอดเมื่อโดนเครื่องแบบนี้องค์สมเด็จเป็นจินสีก็หยุดเทศนิดหนึ่งแล้วกล่าวว่าพระคินนิดูกระนองหญิงสิ่งที่เธอพูดนั้น ที่การทำให้เธอท้องเธอกับฉันเท่านั้นสองคนรู้กันคนอื่นไม่มีใครเขารู้ด้วยนี่ถ้าพระปัจจุบันไปพูดแบบนี้แล้วก็สวยบอกไม่ถูกชาบ้านจะเห็นด้วยแต่เวลานั้นปรากฏว่าพระอินทร์แปลงเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเข้าไปกัดสายเชือกขาดก็ ไม้ท่อนจันที่เธอคาดไว้ก็หลุดลงมาชาวบ้านเห็นความจริงจึงพาขันไล่ทุบไล่ตียอดหญิงคือจินดามานนวิกาเธอก้าวขาออกวิ่งแท้งกล่าวว่าธรณีทนไม่ไหวแยกให้นางตกลงไปแนเวจีมหานรกอย่างนี้อย่างหนึ่งอีกอันหนึ่งนั่นก็คือท่านสุปป่าพุทธะที่เป็นลุงพระพุทธเจ้าเองเป็นพ่อของบรนางพิมพา โกรธว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทิ้งลูกสาวไปบวชปล่อยลูกสาวให้เป็นไม่เจ็บใจวันหนึ่งองค์สมเด็จพระจอมใจจะเสด็จไปพินธบัตรพระเจ้าสุปาพุทธกด้ชวนบรรดาบริวารไปนั่งขวางทางเดินกินเหล้าขวางทางพระพุทธเจ้าเสียพระพุทธเจ้าทรงไปบินธบัตรไม่ได้ก็กลับ หลังจากนั้นเพียงเจ็ดวันสุปป่าผู้ท้ก็ถูกธรณีสุกให้ลงอเวจีมหานรกนี่เรียกว่าตกมนรกทั้งเป็นสมัยนั้นมีหกท่านเดียกันสำหรับท่านอุบนวรรณาเทรีก็มีนันทมานพซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันติดพันรักท่านตั้งแต่สมัยเป็นยังไม่บวชเวลาที่งกลับจากบินธบาตก็เข้าไปหาปลุกปล้ำธรรมานาจารย์ ในที่สุดเธอก็ต้องถูกธรณีโูกเช่นเดียวกันอีกท่านหนึ่งก็คือนันทยักษ์เห็นพระสารีบุตรสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้านิโรธะสมาบัติเธอเหาะข้ามไม่ได้กลับแล้ก็ลงมาพื้นดินเอากระบ,บองตีศีรษะพระสารีบุตรแต่ว่าเมื่อตีแล้วก็พระสารีบุตรไม่เป็นอันตรายเธอก็ถูกธรณีโูกไป เป็นนั้นว่ากรรมใหญ่ที่เปนอนันตริยกรรมต้องลงอเวจีมหานรกทั้งเป็นนอกจากนั้นก็คนฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระรหันจัดว่าเปนอนันตริยกรรมจัดเป็นกรรมใหญ่แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรก็กล่าวว่ากรรมใดที่เป็นอาจินตกรรมถึงแม้ว่าจะเป็นกรรมเล็กน้อยคือหมายความ่าการฆ่าสัตว์สําหรับทำอาหาร ที่บรรดาชาวบ้านหลายท่านเด็กันเคยพูดว่าสัตว์นี่เกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์เราฆ่าสัตว์กินแล้วไม่บาปข้อนี้ต้องระมาดระวังให้ดีแต่ถ้าว่าจิตของเรานี้เป็นจินตกรรมตื่นนอนตนื่นขึ้นมาเช้าก็อาจจะคิดว่าวันนี้เราจะแกงอะไรตอนกลางวันจะกินแกงอะไร ตอนเย็นจะกินแกงรีกับอะไรกับและแกงประเภทนี้ไส่เราจะต้องมีสัตว์เป็นอาหารแล้วก็มีมากท่านในการที่บอกว่าถ้าไปเอาสัตว์ตายมาทำอาหารกินกินไม่อาาร่อยต้องกินสัตว์เป็นถ้าจิตเป็นปกติอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้เสมอๆอ,อารมณ์ทรงตัวเขาเรียกว่ามีฌานสมาบัติเป็นบาป หรือว่าทรงชานทรงสมาบัติประเภทบบบาปเพื่อตั้งใจไว้โดยเฉพาะอย่างนี้ตายและลงอเวจีมหานรกหากว่าท่านถามว่าถ้าหากว่าชาวบ้านเขาไม่ฆ่าสัตว์พระจะฉันอะไรก็ต้องตอบว่าพระไม่เคยแนะนำใครว่าจะต้องฉันอะไรพระทำตนเป็นคนเลี้ยงง่ายใครก็ให้อะไรแบบไหนพระก็ฉันแบบนั้น ตัวอย่างองค์สมเด็จพระพักควันบรมศาส,สดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจา้าในสมัยนั้นที่ทรงพระชนอยู่รามถวายอาหารแด่องค์สมเด็จพระบรมครูซึ่งเป็นอาหารที่เขาแบ่งกินไปแล้วแล้วก็มาถวายองค์สมเด็จพระบาทีแก้วเธอก,ก็กราบทูลว่าเวลานี้อาหารของข้าพระพุทธเจ้าไม่มีรุดเลิศ เพราะว่าอาหารที่รสดีๆใหม่ๆไม่ไม,มีมีแต่อ,อาหารที่ต้องตักกินเข้าไปแล้วหมายความแบ่งหม้อไปกินตักจากหม้อใสถอ่ถ้วยเพราะพุทธเจ้ากล่าวว่าพรหมณะดูก่อนพรหมเย่ว่าอาหารที่แบ่งเลยอาหารที่เป็นเดนเราก็ฉันได้นี่จะเห็นว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงเลือกอาหารถ้าอาหารนั้นไม่ผิดปีไหนอาหารนั้นไม่เป็นโทษกับร่างกายก็ฉันได้ อีกอันหนึ่งคือนางบุญธาสีเจ้านายสั่งว่าวันพรุ่งนี้เจ้าจงไปธุระที่นนเธอก็คิดว่าอาหารกลางวันจะไม่มีจึงได้ทําแป้นจีประสมกระรำคือ,เอ,เ,อ,เ,อเอาเอาเอาแป้งกร,ระรมผสมกันเอาน้ําใส่ให้เหนียวปิ้งเป็นเป็นจีห่อใช้พกไปไปพบองค์สมเด็จพระจอมไตรเดินมากับพระอนนทในระหว่างทาง เธอจึงได้แก้ชายพกออกเอาเป็นจีออกมาถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเธอถวายแล้วเธอก็คิดว่าองค์สมเด็จพระพูทมีพระพาาเจ้าจะฉันหรือจะโยนทิ้งก็ตามใจเพราะเราถวายแล้วก็ได้บุญองค์สมเด็จพระพูทมีพระภาาเจ้าจึงได้สั่งให้พ,นนพระนนทปูผ้าสังกตินั่งฉันข้างพระ นี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าหรือพระทั้งหลายไม่เคยเลือกในอาหารเป็นไวแต่อาหารนั่นเป็นโทษฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทที่คิดว่าการฆ่าสัตว์เพื่อถวายพระจะได้บุญก็จงอย่าทําเลยมีอะไรก็ถวายอย่างนั้นก็แล้วกันอาลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคุยกันมาเรื่องสวรรค์นรกหรือรั่นรกหรือว่าเวจีมหานรกเวลาก็หมดเสร็จแล้ว ขอได้โปรดถือว่าการเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้เป็นแค่เป็นนิทัศนะเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะเล่ากันอย่างละเอียดฉะนั้นขอท่านที่ได้มโนมยิธีแล้วจงไปตรวจดูนรกแต่ละขุมจะได้เห็นในตาตนเองจะได้ไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาสัมมาส,สัมพุทธเจ้า สำหรับวันนี้เวลาก็หมดแล้วขอยุติก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ูลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี